ครับสำหรับ part ที่สองครับระบบจำหน่ายแรงสูง จาก part แรกครับที่เราพูดถึงแบบฟอร์มไปแล้ว part นี้เป็นระบบจำหน่ายแรงสูงครับซึ่งระบบจำหน่ายแรงสูงจะมีหัวข้อย่อยด้วยกันอีก สิบแปด หัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งครับการปักเสาเสาตอหม้อเราจะดูที่ความลึกแนวเสาและหน้าเสาครับซึ่งตามแบบประกอบเลขที่ แปดสองศูนย์ห้า ครับจะมีแบบดินธรรมดาแล้วก็ดินดานหรือหินครับสำหรับดินธรรมดาครับจะพื้นที่ปักเสาควรเป็นที่ดอนหรือที่ราบไม่เป็นที่น้ำขังครับส่วนที่เป็นดินดานหรือหินครับการปักเสาให้มีความลึกไม่น้อยกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ สำหรับนี้ครับก็คือดินธรรมดาที่แบบประกอบเลขที่ แปดสองศูนย์ห้า ครับเรามาดูกันที่ชั้นดินแข็งเดียวชั้นที่ขนาดเสา สิบสี่ เมตรนะครับคือเสาขนาดเสา สิบสี่ เมตรครับจะระยะการเสาที่ปักลงไปในดินดินอ่อนจะปักที่ สองจุดสาม เมตรดินแข็งปานกลางจะปักที่ สอง เมตรส่วนที่เป็นดินแข็งครับจะปักที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ส่วนนี้ครับจะเป็นขนาดเสาไฟเรามาดูชั้น layer ที่ สิบสอง เมตรหรือ สิบสี่ เมตรครับระยะเสาที่ปักลงไปในดิน หนึ่งจุดสอง เมตรสำหรับ สภาพเป็นภูเขาดินดานหรือหิน ส่วนรูปนี้ครับจะเป็นการต่อสตับครับเราจะดูตัวจุดสังเกตครับเราจะดูตรงน็อตตัวที่สองนะครับจะให้อยู่ระนาบเดียวกับผิวดิน การติดตั้งคอลูกถ้วยและประกอบบอลวาย จากรูปครับไดอะแกรมการต่อลงดิน อันนี้ครับคือเรายกตัวอย่างการประกอบเลขที่ สองแปดศูนย์สอง มาเป็นตัวอย่างครับ โดยการต่อบอลวายบอลวายครับจะเป็นไดอะแกรมตามรูปสายดิน ลวดเหล็กตีเกลียว ยี่สิบห้า ตารางตารางมิลลิเมตร ฝังอยู่ในเสาคอนกรีต การติดตั้งเหล็กรับสายล่อฟ้าเหล็กฉากเหล็กลูกลูกลูกรังน้ำสำหรับแบบที่เรามานำเสนอครับจะเป็นการประกอบเลขที่ สองสี่สองสี่ การฝังสมอบกและประกอบยึดโยงสายล่อฟ้า จากรูปครับเราจะยกตัวอย่างของการประกอบเลขที่ แปดสี่ศูนย์แปด โดยสองรูปครับด้านบนครับจะเป็นการยึดโยงแบบสมอบกเสาต้นปลายสาย ส่วนรูปล่างครับจะเป็นการยึดโยงแบบสมอบกแบบด้านข้าง การฝังสมอบกและประกอบยึดโยงสายล่อฟ้า จากรูปครับเราใช้การประกอบเลขที่ แปดสี่หนึ่งศูนย์ มาเป็นตัวอย่างครับโดยด้านรูปด้านบนครับจะเป็น เป็นเสาสิบการต่อยึดโยงสมอบกแบบเสา สิบสอง เมตรครับส่วนรูปล่างจะเป็นเสา สิบสี่ เมตร การพาดสายไฟระยะหย่อนยานอันนี้ครับพอยต์เราครับเราจะไปดูจุดสำคัญก็คืออุณหภูมิขณะ ขึงสายครับเราจะดูที่ สามสิบ องศา ซี ถึง สี่สิบ องศา ซี ครับ โดยที่ ความเค้นที่ใช้งานกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรซึ่งเราจะยกตัวอย่างเข้ามาครับ เราใช้ตัวอย่างของระยะช่วงเสาที่ สี่สิบ เมตรเป็น สี่สิบ เมตรที่องศา สามสิบ องศา ซี ถึง สี่สิบ องศา ซี ครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้ แปดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งหก กิโลกรัมต่อตารางเมตร ในเป็นอุณหภูมิขณะขึงสายที่เราใช้งาน ระยะห่างความสูงของสายไฟ เราจะดูด้วยผนังด้านเปิด ด้านเปิดของอาคาร แล้วก็ผนังด้านปิดของอาคารครับ โดยแบบนี้เราจะใช้การประกอบเลขที่ เก้าสามศูนย์หนึ่ง เป็นตัวอ้างอิง ซึ่งจะพูดถึง ครับ ซึ่งจะพูดถึงสายพันร่วม สายหุ้มฉนวน สายเปลือย สายหุ้มฉนวนแบบไม่เต็มพิกัด สายเคเบิลอากาศและอื่นๆครับ ซึ่งแต่ละขนาดจะมีความ มีระยะห่าง ตามตามเมตรตามตามแต่ละชนิดของสายไฟ การพันและผูกลูกถ้วย จากรูปครับ ก็จะมีการผูกด้านบนแล้วก็การผูกด้านล่างตามรูป ตามแบบประกอบเลขที่ เก้าห้าห้าสาม การต่อสายพันเทปสายหุ้มฉนวนครับ เราจะดูที่ตรงรายละเอียดนะครับ ว่าจะมีรายละเอียด รายละเอียดก็คือมันจะมีหลอดต่อสายชนิดบีบและแรงดึงเทปกึ่งตัวนำไฟฟ้าครับ ซึ่งจำนวนจะมีขนาด ยี่สิบสอง เค วี และ สามสิบสาม เค วี ครับ ซึ่งแต่ละขนาดจำนวน เค วี ก็ อุปกรณ์แต่ละแต่ละอย่างก็จะไม่เท่ากัน การเชื่อมสายสายแยกพันเทป จากรูปครับก็คือรูปด้านบน จากรูปด้านบนครับ ก็จะมี ช่วงไม่รับแรงดึง ก็คือสายยึดโยงครับ ด้าน ด้านล่างก็จะเป็นรูปด้านข้าง การเข้าไปสาย สังเกตครับตรงติดตั้ง cable splicer ตัวแรก ยี่สิบ เมตร cable splicer ตัวอื่นจะห่างไปที่มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ เมตร ส่วนรูปที่เราอ้างอิงมาครับ จะเป็นการประกอบเลขที่ สองสามศูนย์ห้า เอ การตัดต้นไม้ครับ การตัดต้นไม้ก็ ระยะห่างจากสายไฟฟ้าถึงยอดของต้นไม้ ระยะห่างไฟฟ้าถึงด้านข้างของต้นไม้ ระยะห่างไฟฟ้าถึงปลายกิ่งของต้นไม้ ซึ่งค่อมสายไฟหรือถึงเสาไฟหรือเสาลำต้น โดยที่แรงดันก็ ขนาดสายต่างๆ ก็จะมีระยะห่างสแปนที่แตกต่างกันไป โดยในรูปนี้ครับ เราจะยกตัวอย่างของการประกอบเลขที่ แปดหกศูนย์สาม เป็นตัวนำเสนอ การทาสีเสาครับ จากสังเกตก็คือเราจะทาเป็นแนวทะแยงครับ จะมีแบบทางตรง ทางโค้ง และก็ทางแยก ซึ่งแต่ละ แต่ละว่าแต่ว่าแต่ละแต่ละพอยต์ของทางตรงทางโค้งทางแยกครับ ก็จะมีการทาสีที่เป็นสีเหลืองสะท้อนแสง หรือเป็นการทาสี ซึ่งจะแตกต่างกันไป โดยรูปนี้ครับ เราจะอ้างอิงการประกอบเลขที่ แปดหกศูนย์สาม การพ่นสีหมายเลขเสาครับ เราก็จะดูตัวลำดับเลขที่ที่เราจะพ่นนะครับ เลขตัวลำดับที่หนึ่งกับและสองครับ จะแสดงลำดับที่ของสายเมน ลำดับที่สามและสี่ครับ จะแสดงลำดับที่ของสายแยก ส่วนตัวเลขลำดับที่ห้าครับ แสดงลำดับที่ของสายย่อย การยึดโยง สายยึดโยงครับ เราจะดูนิยามของการยึดโยงครับ สายยึดโยงที่ใช้ในการช่วยเพิ่มความแข็งแรงเมื่อมีแรงมากระทำกับเสา เสาโครงเหล็กหรือเสาโครงสร้างแบบอื่นๆ มากกว่าที่ตัวเสาเองจะรับไว้ได้โดยปลอดภัย จากแบบนี้ครับ เราใช้ตัวการประกอบเลขที่ แปดสี่ศูนย์สาม เป็นตัวอ้างอิง การต่อลงดินครับ การต่อลงดินในการติดตั้งหม้อแปลงกพในสายระบบจำหน่าย จะมีรายละเอียดแบบมาตรฐานต่างๆครับ ซึ่งอันนี้ที่เรายกตัวอย่างมาจะเป็นการประกอบเสาเลขที่ แปดหกศูนย์หนึ่ง ครับ จะมีให้ข้อคนละก็คือจุดที่ดูครับ ข้อที่หนึ่งก็คือสายต่อลงดินด้านแรงสูงและแรงต่ำของหม้อแปลงให้แยกติดตั้งคนละชุด สอง ค่าความต้านทานดินของสายดินแต่ละจุดต้องไม่เกิน ห้า โอห์ม แต่ในพื้นที่ยากต่อการลงดิน ยอมรับได้ที่ ยี่สิบห้า โอห์ม สาม สายต่อลงดินช่วงโคนเสาให้ลอยใส่ท่อ พี วี ซี แข็งสูงจากพื้นดินไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ เมตร เพื่อป้องกันสายชำรุดจากการกระทบกระแทก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายทางไฟฟ้าเมื่อแตะสัมผัสถูกต่อสายลงดิน โดยแบบมาตรฐานอ้างอิงเลขหน้าของการประกอบเลขที่ครับ มันมีหลายตัวครับ ส่วนตัวที่เรายกมาเป็น เก้าหกศูนย์หนึ่ง การติดตั้งกับดักเสิร์ชแรงสูงครับ จากรูปครับจะมีการติดตั้งวงจร วงจรบนเสาครับที่ สิบสอง เมตร หรือ สิบสี่ เมตร แล้วก็ สิบหก เมตรครับ ซึ่งแต่ละแต่ละวงจรบนก็คือจะมีแบบที่แตกต่างกันไป จะเป็นไดอะแกรมการต่อต่อฟ้าแรงสูงลงดินนะครับ ซึ่งแบบมาตรฐานอ้างอิงที่เรายกตัวอย่างมาประกอบก็คือ สองสี่ศูนย์สอง เอ อันนี้ครับเป็นเป็นตัวสรุปครับ แบบมาตรฐานอ้างอิง ตารางแบบมาตรฐานอ้างอิงในการตรวจสอบมาตรฐานก่อสร้างและปรับปรุงระบบจำหน่ายของกฟผ.ซึ่งด้านซ้ายครับตารางด้านซ้ายจะบอกว่ารายการระบบจำหน่ายแรงสูง จะเป็น สิบแปด รายการที่ได้นำเสนอไปแล้วครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าแบบมาตรฐานอ้างอิงเลขหน้าสำหรับการปักเสาเสาตอหม้อครับ ก็จะมีเลขการประกอบอ้างอิงหลายตัวครับ ทั้งเป็น แปดสองศูนย์ห้า แปดสองสองสอง แปดสองสองสาม เป็นต้นครับ ซึ่งทั้งหมด สิบแปด รายการครับ ก็จะมีการประกอบเลขที่ที่แตกต่างกันไป เราสามารถที่จะดูได้จากตารางนี้ หรือไม่ก็เราค้นหาได้จาก อินท่า ได้ครับ